คอลลาเจนของเราเนี่ยมันจะตอบโจทย์ยังไงคะ ตอบโจทย์ตรงไหนคะคอลลาเจนช่วยให้น้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าไม่แห้ง ช่วยให้เนื้อเยื่อที่หุ้มหัวเข่าของเราตรงนี้กระดูกอ่อนตรงนี้ไม่สึกหรอในขณะที่เราเดินเสียดสีเรานั่งเราเดินใช้ชีวิตมาอย่างครึ่งค่อนทางแล้วเกิดการสึกหรอกระดูกบางกระดูกพรุน น้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าแห้งไปพบแพทย์บางคนกินยาก็แค่บรรเทาเป็นนานๆคุณหมอจะฉีดยาใต้ข้อพับไม่ให้ถามว่าหายไม่หายจากแป๊บเดียวถ้าแป๊บเดียวหายไม่หายนะคะเมื่อหันมากินคอลลาเจนของแม่ติ๊กเหมือนอย่างแม่ติ๊กนะคะกินตอนเช้าที่ท้องว่างหนึ่งช้อนตวงมีช้อนตวงอยู่ในนี้จะตอบโจทย์กับอะไรคะตอบโจทย์กับมวลหัวเข่าที่คุณนั่งยองๆไม่ได้นั่งแบบนี้ไม่ได้พับเพียบไหว้พระถือก็ไม่ได้เจ็บสะโพกเจ็บหัวเข่านั่งงอขาจะไหว้พระอย่างนี้ตึงอลังการสำหรับหัวเข่าเนาะจะมาก้มไหว้พระก็ไปไม่ถึงพื้นบางคนไหว้อยู่แค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะมายืดเสียตามอย่างแม่ติ๊กคนนี้เอาคอลลาเจนไปเป็นองค์ประกอบประคับประคองตัวเองสักนิดนึงนะคะมีส่วนผสมของเอนไซม์เอนไซม์มนุษย์เราสร้างได้ไม่ได้จากแต่แต่รุ่นอย่างเราห้าสิบหกสิบปีเอนไซม์ สังขารเราสร้างได้ลดน้อยถอยลงเอนไซม์มีส่วนผสมของยกตัวเด่นขึ้นมาส่วนผสมของลูกเดือยลูกเดือยมีประโยชน์ขับค่าของหินปูนขับค่าของกรดยูริกที่อยู่ในข้อเข่าหรือข้อต่อเล็กๆน้อยๆตามข้อนิ้วมือของเรานะคะบริโภคได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย